สวัสดีครับผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับวันนี้เรามีรถ4คันจอดรอส่งมอบอยู่นะครับก็สวยๆทั้งนั้นเลย เริ่มจากคันข้างหน้านี้ครับที่เห็นนะครับคันนี้เป็นตัว Ford Everest ตัว 4x4 นะครับ ไทเทเนียม 4x4 นะครับ นี่สังเกตครับคันนี้ ตกแต่งอะไรไปบ้างเน้นแบบว่าสีดำ clean ๆเลยนะครับตัดโครเมียมเอาแค่2อย่างเลย ก็คือเริ่มจากด้านหน้านะครับกระจังนะครับ เปลี่ยนใหม่ใส่ชุดของวิกเตอร์เห็นไหมครับ รวมมาถึงชุดล่างก็เป็นตัวสเกิร์ตของวิกเตอร์ ไฟ LED ทั้ง2แล้วก็ตัว LED 3 จุดมาครบอันนี้คือชุดของวิกเตอร์ครับผม แล้วก็ ตัวล้อแม็กขอบ 20 พร้อมยางโตโยอันนี้ใส่เรียบร้อยตัวนี้แต่ยางโตโยตัวนี้สังเกตนะครับว่าจะเป็นตัว AT ลูกค้าบางท่านก็ใส่เป็นตัว RT แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะครับนี่ที่ตัดเป็นโครเมียม เป็นดำเงาทั้งหมดแล้วก็ตัดด้วยโครเมียม ด้านหลังครับ คาดหลังแบบมีไฟ นี่สวยงามครับเวลาเบรกนะก็จะเป็นตัวไฟสีแดงขึ้นมาตรงคำว่าเอเวอเรสต์เลย อันนี้คือตัว 4x4 นี่สังเกตท่อครับดุๆเลย นี่ครับ ชายด้านหลังอันนี้คือตัว 4x4 เอเวอเรสต์ 4x4 นะครับ มาอีกหนึ่งคันคันนี้นี่สวยงาม กระบะเรนเจอร์ เป็นรุ่นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจากตัว XLS ยอดฮิต ใส่ชุดแต่งวิกเตอร์เข้าไปเลย กระจังหน้าสเกิร์ตหน้ามาพร้อมตัด สีให้เรียบร้อยแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยครับ นี่กระจังหน้า คิ้วล้อของตัวนี้เป็นของชุดวิกเตอร์แนวในตัวของกระบะนะครับจะเป็นแบบนี้เป็นของเอเวอเรสต์จะเป็นแบบนู้น ล้อแม็ก นี่ครับสวยๆ ขอบ 20 ราวหลังคาติดตั้งเพิ่มเติม แล้วก็ roll bar ด้านหลังเนี่ยเป็นตัว Outrider สติกเกอร์ตัดคำว่า Raptor ตรงนี้ด้านหลังหน่อยนี่สวยงาม ไฟ LED ตัวนี้ตัวไฟเป็นเหมือนตัวท็อปของตัว Wildtrak ชุดครอบ กันชนหลังเหล็กนี่ของ Outrider ชุดครอบตรงนี้ครอบเข้าไป ทำสีตัดดำเงานี่สวยงาม นี่ครับอีกหนึ่งคันนะครับ XLS นะครับ 800,000 กว่าบาท ชุดตกแต่งหล่อๆเลย นี่คันนี้ เริ่มหายากแล้วนะครับ 4x4 จะไม่มีแล้ว ในชุดแต่ง Y แม็กขอบ 20 ยางซูเมก all terrain ตัวนี้เป็น AT เหมือนกัน ชุดแต่งที่เห็นเนี่ยคือจะเป็นชุดแต่ง Y นี่กระจังหน้า FORD ตรงนี้นี่ครับชุดแต่ง Y คิ้วล้อ นี่ แล้วแต่ชอบนะครับ ชอบแบบไหน แล้วก็อีกหนึ่งคันคันนี้ ตัวสปอร์ตโหลดแป๊กเลย คันนี้ ใส่ชุดโหลดเรียบร้อย ลง 2 นิ้วเตี้ยแป๊กเลย แม็กขอบ 20 ยางโตโยตัวเนี้ยเป็น RT นี่สังเกตไหมครับ เมื่อกี้เป็น AT เนาะนี่เป็น RT แล้ว นี่เน้นเดิมๆของตัวรถเลยครับ เน้นเดิมๆเลยกระจังหน้าเดิมทุกอย่างยังเดิมหมด แต่เน้นล้อช่วงล่าง คันนี้ช่วงล่างเปลี่ยนนะครับ OEM ฟอน ใส่ตัว Profender นี่ครับเตี้ยลงมาเลย สวยงามครับ นี่ทั้งหมด 4 คันนี้ ก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อย พร้อมส่งมอบแล้ว ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ หรือว่าจะ ซื้อทางออนไลน์เนี่ยก็ไม่ยากเลยครับ เดี๋ยวนี้ดูรถกันชอบแบบไหนปุ๊บก็โอนเงินผ่านเข้าบริษัทครับ มีไฟแนนซ์วิ่งไปถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บเราส่งรถตกแต่งเสร็จส่งรถถึงหน้าบ้านเหมือนกันครับ ง่ายๆครับเดี๋ยวนี้ไม่ยุ่งยากแล้ว โอเคประมาณนี้นะครับเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ สนใจติดต่อโทรเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ